จ้าลูกๆวันนี้เดี๋ยวดูซิว่าแม่จะรีวิวสีอะไรบ้าง นี่เราก็ซื้อแม่สีนะคะ ในราคาประหยัด นี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่30 บาท เราทำงานที่ work from home ที่บ้าน สีแปรงอันนี้ทาเองนะคะ เพราะไม่มีตังค์ช่วงนี้ ก็เลยทากันเอง นี่นะคะได้มาละสี แปรงทาสี อันนี้เครื่องมือไว้เจาะค่ะ เจาะค่ะ เจาะในบ้านนะ แล้วก็ นี่เป็นแปรง เราจะทากันเองแบบว่าประหยัดเดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ ลูกกลิ้งทาสีค่ะ ซื้อมาใหม่ คือช่างก็คือช่างของแม่นี่แหละ ไม่ใช่ช่างจำเป็นนะ ช่างแม่นีน่านี่แหละ <laughs> เราก็ใช้สี นี่ก็เป็นอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะแซะ ให้ผนังร่อนก่อน นะคะ ช่างมืออาชีพค่ะ ก็จะมีแปรง อันนี้แปรงต่างๆ เดี๋ยวเราได้สีมาแล้ว1ถัง เบเยอร์นิพนพอย นี่นะคะ
วันเพน
อุปกร
วันถอย
ณ์นะคะ นี่เลยค่ะ สีจำเป็นนะคะ โอ้โห หนักมาก <laughs> หนักมาก หนึ่งสี หนึ่งสี โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวว่าทาเสร็จ เดี๋ยวจะไล่ ทาให้ดูว่า จะเนรมิต ความงาม ให้ใหม่ได้ไหมช่วงที่เรา work from home ทำงานที่บ้าน และวันนี้สุดท้ายคุณแม่ขอบอกเคล็ดลับความสวย ว่าทำไมผู้หญิงอายุในวัยเจอเลข4ก็ยังสวยได้ <laughs> ขนาดนี้นะคะ ยังสวยได้ขนาดนี้ ก็กินกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ ดูค่ะผิวพรรณเป๊ะปังหน้าอลังการ ไม่ได้ขายครีม ไม่ใช่ขายครีมแต่รับรีวิวเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา ของแบรนด์ต่างๆ ติดต่อคุณแม่มานะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร คุณแม่ก็เลยเอาใบไม้เขียวๆ มาติดรอบบ้าน เพื่อให้ บรรยากาศ ค่อนข้างสดชื่น เดี๋ยวตรงนั้นจะเป็นมุมคิตตี้ จะเป็นสีชมพู เป็นบ้านหลากสีนะจ๊ะ บ้านหลากสีมีทุกสี ตรงนี้จะเปลี่ยนผ้าม่านใหม่นะคะ จะเปลี่ยนผ้าม่านเป็นสีฟ้าอ่อน เปลี่ยนราวผ้าม่าน นะคะ ก็เลยทาสีไป ก็เลยต้องร้องเพลงไป ทาสีเสร็จก็ร้องเพลงไป มันแน่นอก มันยกออก คนที่ใจเขาใจเขาใจกระจอก มันแน่นอก ต้องยกออก นานๆไปนานไปหัวใจกระจอก <laughs> ก็ตลกตลกนะคะ ใครเครียดใครเครียดใครเครียด ก็เป็นคนที่ส่วนตัวเป็นคนที่ตลกนะ ไม่ชอบความเครียดนะเดี๋ยวเป็นบ้า เดี๋ยวเป็นบ้า ใครเครียดนะ นี่ ผสมสี นี่ มุมแรกที่จะเก็บงาน <laughs> หน้าที่แม่ก็คือต้องขูดนะคะขูดสีและเช็ดผนังที่มันสกปรกสกปรกในคอนโดเราเนี่ยจะเป็นบ้าน นะคะ ทำเองค่ะทำเองกับลูกๆค่ะ <laughs> ลูกบุญธรรม5คนทำกันเอง เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย รีวิวผ่าน YouTube ต่อไปว่าเนี่ยฝีมือฉัน ช่างสียายหมอนีน่า <laughs> ช่างสียายหมอนีน่า ตรงนู้นก็จะเป็นสีชมพู นะคะ ตรงนี้ก็ จะเป็นสีขาวธรรมดา จะหมดเลย แต่จะเปลี่ยนผ้าม่านตรงนี้เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วเปลี่ยน ผ้าม่านข้างหลังเลยสีฟ้าเป็น2ชั้น นะคะ แม่ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ติดตาม YouTube ดูแล้วอย่ากดอย่าข้ามโฆษณานะคะ ดูเสร็จแล้วก็กรุณากดค่ะ กดเลยค่ะ กดสมัคร เป็นสมาชิก YouTube ช่อง Channel หมอนีน่าแม่นๆ กดเลยค่ะ กดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ สมัครแค่ 20 บาท ค่าสมัครสมาชิก 20 บาทเท่านั้นนะคะหน้า YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ติดตามคนละ 20 เท่านั้นก็เป็นสมาชิก YouTube แฟนคลับของคุณแม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ